โ oh. ตอนนี้บ้านของน้ำเพชรน้ำท่วมนะครับ มเลฝนลตกแบบยังรุนแรงเลยครับตกแล้วก็มีลมด้วยครับน้ำเพชรไม่พอใจครับสภาพบ้านนี่คือแบบรว่าคืนนี้จะนอนยังไงนะครับแต่น้ำเพชรชอบนะครับถ้าเป็นโคนแบบนี้นะครับชอบชอบชอบ ปกติช้างชอบเล่นเล่นโกลหรือเปล่าครับเล่นดินเล่นอะไรเนี่ยครับ กกปกติถ้าเวลาฝนตก้ราใช้น <c oughs> น้ำฝนคง,ง <c oughs> มไม่มีปัญหาสำหรับน้ำท่วมบ้านเ <c oughs> นี่ยอยู่ในป่าไรแล้วครนะับมันรวมที่นี่หมดเลยอยากเล่น าะว่าถ um: ้าแกะโซ่ในคงจะแบบวิ่งเล่นนะฮะแน่แน่แน่เห็นไก่ไม่ได้อันแน่อันแน่ชอบเบิ้ลเหรอคือหน้าคนเราต้องต้องผูกไว้ดีๆนะครับ คือเวลาพักนคเรช่งเชื่อเวลาพักก่อนล,ล้ก็้องอโต๊ะผูกไว้ก่อนเนพะื่อความปลอดภัยบางทีเขาอาจจะวิ่งเล่นไปหาตัวอื่นบางเชื่องอาจจะไม่ถูกกันนะอาอะเขาถงต้อง ต้องเซฟความปลอดภัยการนะครับแกนเชือกนี่นิสัยนี่นนนงนับอย่างอําเนี้จะเป็นนิสัยขี้เล่นนะครับถ้าเกิดเราวิ่งไปหาเชือกอื่นนี่อาจจะสร้งางหน้าหน้ารำคาญตัวตัวออนะครับเนี่บ อมดีตอนนี้แดดออกแลฮะบรรยากาศสุดยอดเลยฮะ <c oughs> วันนี้ฝนตกอ่ะแบบลมแรงมากนะแล้วก็แบบมี ยู่เห็บตกด้วยนะครับแน่แน่ผมดูว่าถ้าแกะโซ่เนี่ยคือแบบเขาจะวิ่งเล่นนะที่เกลี่ยไล่จับกันนะบอยแบบนี้ดีกว่าเนาะสนุกดีอะลูก,ลกโอ้โอ้ <c oughs> ไม่มีปัญหาสําหรับน้าเพชรครับน้ําท่วมบ้านกันอะไรนี้ไม่มีปัญหาครับยิ่งสนุกใหญ่เนี่ยนี่เนี่ยๆนี่นี่นี่คือปฏิช้างมันชอบเล่นน้ำฝนอยู่แล้วนี่ อยากจะนอนเล่นในโซนเหรอลูกเดี๋ยวพ่อจะไปแล้วนะดีจะไปเก็บหญ้าให้กินนะเนี่ยเดี๋ยวไปเอายามาก่อนนะไปด้วยะไปด้วยไปแล้วบ๊ายบาย สูตรใสแล้วไปแล้วครับ